สวัสดีครับ Jackพลังใบเพชรบูรณ์ครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาฉีดพ่นน้ำปูนใส เพื่อกำจัดพวก <coughs> นี่ ใบสนิม ใบดำ ใบด่าง ใบหงิก แล้วก็ป้องกันพวกเพลี้ยแมลงได้ครับ แต่แมงมุมนี่เป็นแมงมุมดีนะ เอาไว้ได้อยู่ แล้วก็ป้องกันพวกแมลงจีนูน ฉีดพ่นทางใบช่วยปรับสภาพความเป็นค่า pH ครับ เป็นกรดเป็นด่าง ถ้าฉีดลงดินหรือราดดินก็สามารถช่วยปรับค่า pH ของดินได้ครับผม ฉีดช่วงเย็นนะฮะ จะได้ผลดี น้ำปูนใส น้ำปูนขาวนะครับ ปูนขาวเปลือกหอย เอามาผสมน้ำแล้วก็รอให้มันตกตะกอนใสๆ แล้วก็เอาน้ำใสๆนะผสมกับน้ำ2 ลิตร 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ2 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นได้เลย ต้นพวกนี้อายุ 2 เดือนแล้วนะครับ ต้นกระท่อมก้านแดง อายุ 2 เดือนแล้ว ต้องบำรุงดูแลหน่อย ช่วงนี้โรคภัยมากับฝนเยอะ อีกอย่างหนึ่งหญ้าก็ <laughs> เยอะเช่นกัน ฉีดพ่นไปเลย นี่ครับ